ครับผมสวัสดีครับผมก๊อฟกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้ก็จะพามาดู ชุดพระผงน้ำมันอินโดจีนของหลวงปู่สว่างนะครับผม เกจิดังของจังหวัดกำแพงเพชรครับ พระชุดนี้นะครับผมสร้างตั้งแต่ท่านดำรงตำแหน่งอยู่วัดท่างิ้วนะครับ ปี 2470 เรื่อยมาจนถึงปี 2500 นะครับผม ท่านก็สร้างเรื่อยมานะครับ อันนี้ก็จะมีพระ ยุคต้นนะครับมาให้ชมนะครับผม <coughs> นี่ฮะ อันนี้จะเป็นเนื้อผงน้ำมันผสมว่านนะครับ เนื้อของเขาจะออกเข้มๆนะครับผม นี่นะครับ เป็นเนื้อที่ออกเข้มๆครับ เป็นพระยุคแรกนะครับผม พระอันนี้คือจะค่อนข้างจะหายากนะครับผม ความจริงท่านก็กดเรื่อยๆนะครับ แต่เราจะแยกที่เนื้อนะครับผม เนื้ออันไหนที่เป็นเนื้อที่แบบยุคต้น นี่ครับ อันนี้จะเป็นเนื้อผง น้ำมันครับผม อันนี้คาดว่าจะกดตอนช่วงยุคอินโดจีนนะครับผม ครับผม เท่าที่ทราบข้อมูลมานะครับ นี่ฮะ อันนี้จะเป็นพระ นะครับผม ผงน้ำมันนะครับผม อันนี้อมเหลืองนะครับผม อันนี้จะเป็นชุดพระผงน้ำมันนะครับ นี่ หาดูง่ายนะครับ เก่ามาก นี่ครับ อันนี้จะเป็นเนื้อผงว่านครับ เนื้อผงว่านผสมน้ำมันครับ เหมือนองค์ที่องค์แรกเมื่อกี้นะฮะ อันนี้จะเป็นค่อนข้างหายากครับผม เป็นพระยุคต้นครับผม เป็นเนื้อผงน้ำมันผสมว่านนี่จะเป็นพระยุคต้นเลยนะครับ หายากครับ นี่นะครับ ส่วนเรื่องศิลปะนะครับ ก็ดูนะฮะ ของหลวงปู่นะครับ ถ้าเป็นยุคอย่างนี้นะฮะ เนี่ย อย่างพวกสมเด็จแหวกม่าน สมเด็จฐานตารางอย่างเงี้ยครับ สมเด็จ ข้างจุดนะครับผม ศิลปะของเขาจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่ครับ สังเกตไม่ยากครับของหลวงปู่ ศิลปะเดียวกันครับ คนแกะแม่พิมพ์คนเดียวครับผม ดูง่ายนะครับ อันนี้องค์นั้นนะครับ อันนี้เป็นพระที่ผมใช้นะครับผม อันนี้จะเป็นพระฐานตารางนะครับ ปีกกว้างนะครับ ผมหายากนะครับ อันนี้ก็เป็นพระที่หายากมากนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นอย่างองค์เล็กๆนี่จะเป็นพระแจกในยุคสงครามอินโดจีนนะครับ ผมแจกทหารนะฮะ เป็นพระอมนะครับ ไว้สำหรับให้ทหารอมนะครับ ออกศึกออกรบนะครับผม ทหารจะนิยมเอาไปอมนะฮะ แล้วก็พอ จบศึกจบ พอรบเสร็จนะครับผม เวลากลับมาก็มาถ่ายนะครับผม ถ่ายพระออกมาได้ พระไม่เสื่อม ไม่ย่อยสลายนะครับ อันนี้เป็นตามที่เขาเล่าขานกันมาแต่อดีตนะครับผม นี่นะครับ จะเป็นชุดพระอินโดจีนที่มีประสบการณ์สูงมากครับ พระชุดนี้นะครับ อันนี้จะคือตอนที่จำนวนการสร้างก็จะเยอะครับผม ท่านจะสร้างเยอะหน่อย ครับผม ไว้แจกทหารแจกพวกลูกศิษย์พวกญาติโยมครับผมยุคสมัยนั้นนะครับ นี่นะครับ เป็นพระที่ คุ้นตาคุ้นอะไรกันดีนะครับ ของหลวงปู่สว่างนะครับผม อันนี้ค่อนข้างจะมีหมุนเวียน ก็มีพอสมควรนะครับ พระชุดนี้ แต่ชุดที่หายากเลยก็คือชุดพวกนี้ครับผม อันนี้จะมีหมุนเวียนน้อยมากครับ นี่ครับ จะมีหมุนเวียนน้อยมาก อันนี้เป็นองค์ดารานะครับ นี่นะครับ องค์ดาราในหนังสือเล่มน้ำตาลนะครับ ผมของหลวงปู่สว่างนะครับผม เป็นพระที่แบบสวยมากครับ อันนี้เป็นองค์ที่ผมชอบมากครับ เก่ามากครับผม อันนี้เป็นเนื้อผงวิเศษครับผม ผสมผงน้ำมันนะครับ ผงวิเศษหลวงปู่ที่หลวงปู่ได้รวบรวมมานะครับ หลวงปู่รวบรวมมาจากหลายที่นะฮะ ไม่ใช่เป็นผงธรรมดาธรรมดานะครับผม นี่ครับ นี่ อันนี้ก็เป็นพระเนี่ยครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับผม มีหมุนเวียน ในวงการน้อยมากครับผม หลักสิบองค์ครับ พระพวกนี้ นะครับ หลักการก็ดูไม่ยากนะครับ ดูศิลปะครับ ดูเนื้อ ดูการกดครับผม หลวงปู่ส่วนมากจะกดแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยครับ ดูการกด ในแต่ละอย่างนะครับ นี่หลวงปู่เขาจะกดเหมือนกันหมด มีขอบในตัวครับผม ครับผมดูการกดดูเนื้อ แต่คือส่วนตัวผมจะดูลักษณะ ศิลปะครับเป็นหลักครับผม นี่ครับ บางสำนักบางที่เขาก็มีใกล้เคียงกันนะครับ แต่ศิลปะเขาจะคนละแบบกันครับ ถ้าเราสังเกตดีๆ ศิลปะเขาจะไม่เหมือน อย่างเช่นทางนครปฐมนะครับ ศิลปะเขาก็จะเป็นอีกแบบนึง ช่วงโค้งช่วงแขนอาจจะเหมือนกัน แต่ช่วงเขาจะมีใบหูมีอะไรเส้นซุ้มอะไรเงี้ย จะเป็นอีกแบบนึงนะครับ ศิลปะก็จะคนละอย่างกัน แต่ละที่แต่ละที่จะไม่เหมือนกันครับ ถึงแม้จะใกล้เคียงกันแต่ก็ไม่เหมือนกันครับผม ผมจะเน้นศิลปะครับ แล้วก็เน้นเนื้อครับผม อย่างชุดพวกนี้เป็นเนื้อที่ดูง่ายมากเลย นี่นะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับ เนื้อเขาจะขุ่นๆนะครับ มีมวลสาร นี่ครับ ขุ่นๆมีมวลสารครับผม นี่จะมีตัวหนอน พระที่เป็นเนื้อที่มีตัวหนอนแบบนี้มีหลายที่นะครับผม ไม่เจาะจงนะครับ ไม่ต้องเจาะจงว่าของหลวงปู่จะต้องมีตัวหนอน หรือว่ามีตัวหนอนจะต้องเป็นของหลวงปู่ไม่ใช่นะครับ พระมีตัวหนอนแบบนี้คือมีหลายที่ครับผม เราก็ต้องดูเนื้อเป็นหลักครับผม ดูพิมพ์ ดูอะไรด้วยครับ ดูอย่างอื่นเป็นหลักด้วยครับ ครับผม นะครับ ก็วันนี้ก็ มีมาแนะนำเท่านี้นะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านที่เริ่มสะสมหรืออาจจะ มาศึกษาของหลวงปู่สว่างนะครับผม จะได้รู้จักกับพระที่หลวงปู่สว่างสร้างไว้ครับ ตั้งใจสร้างไว้เป็นพระที่ปีลึกแล้วก็เป็นพระที่ดีเจตนาการสร้างดีมากครับผม ส่วนตัวผมก็ใช้องค์นี้อยู่ครับนี่ ชอบมากครับ เป็นพระที่เจตนาการสร้างดีครับ สร้างแจกทหาร สร้างแจกญาติโยมเพื่อป้องกันพยันตรายต่างๆนะครับผม เป็นพระที่มีคุณค่ามากนะครับผม ส่วนมากคนรุ่นใหม่ก็จะมองข้ามกันเยอะครับ นี่นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ เผื่อเอาไปเป็นแนวทางในการสะสมในการศึกษาได้นะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ